แมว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  วันนี้ผมจะมาทำ ไก่อบครับ ด้วยเครื่องปรุงเพียง3อย่างครับ แรก เราต้องล้างมือก่อนทำแต่เมื่อกี้ผมล้างแล้วก็ เอาไก่ มาทิ้งไว้ให้เย็นนะ มาทิ้งไว้ให้ หายเย็นหายน้ำแข็ง แล้วก็เสร็จแล้วครับผมเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ เริ่มการล้างไก่ครับ ขั้นตอนแรกเริ่มจาก เอาไก่ ลงไป ต่อจากนั้น ก็ใส่เกลือ ใส่ไปเพียงเล็กน้อยเพื่อทำความสะอาดไก่ แล้วก็ล้างเปิดน้ำให้ท่วม ขยำ เห็นไม่ชัดนะว่าน้ำจะขุ่น เทน้ำทิ้งเราใช้น้ำสองน้ำครับ จากนั้นก็เทน้ำทิ้งครับ ไก่อบครั้งนี้จะมีรสชาติที่เค็มและหวานนะ นี่ครับไก่ที่เตรียมไว้ จากนั้น เราก็จะใส่น้ำมันหอยฮะ มันหอย อันนี้ผมมีไก่9ชิ้นครับ ใส่น้ำมันหอยไป1ช้อนโต๊ะฮะ นี่ฮะ ต่อจากนั้นก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวครับ แค่นิดหน่อยพอฮะหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็จะใส่ พริกไทยจะใช้เป็นพริกไทยดำป่นนะ ใส่ลงไปตามต้องการนะ ขนาดแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ขยำครับ ทำให้เข้ากัน ให้น้ำซอสเข้าไปในไก่ จากนั้นก็หาอะไรปิด แล้วพักไว้ครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวต่ออีกครึ่งชั่วโมงครับ อบเอาหนังไก่ขึ้น ใช้เวลา 20 นาที อุณหภูมิ 200 องศาครับ นี่อร่อยมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์ แชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วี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